งานน้ำรั่วนะครับ วันนี้ บุรกูลนะครับ ตอนนี้เนี่ย ลูกค้าให้ทางนิตินะครับ มาตรวจสอบดูแล้วนะครับ ว่าน้ำรั่ว นะครับ วันนี้เราจะเข้ามาทำงาน เราหาก่อน นู่นดูที่เท้าหันกล้องไปที่เท้าครับ อุปกรณ์ลูกค้าเปลี่ยนมากันเยอะแยะแล้วนะครับ นะเปลี่ยนกันจนแบบไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงแล้วนะอ่ะโอเค เรามาดูกันตรงนี้ วันนี้เราพบตอนนี้นะครับมาถึงนี่แล้วเนี่ย เราพบว่า accumulator ถังน้ำเต็มนะครับ ปลดมาแล้ว ลูกค้าปิดวาล์วไว้นะครับ แล้วปั๊มน้ำก็หยุด นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่าเขารั่วไหม หรือระบบปั๊มตัวปั๊มมีปัญหา นะครับ เวลาหาน้ำรั่วตรวจสอบที่ปั๊มน้ำก่อนเนาะ ดูก่อนนะว่า น้ำรั่วหรือปั๊มพัง นะ เป็นน้ำปลาเลย เดี๋ยวเอาเป็นน้ำปลาเลย งานหาน้ำรั่วเราเริ่มตั้งแต่เข้าบ้านลูกค้านะครับ ถ้าเรียกใช้บริการเราเราก็จะตรวจสอบทั้งระบบนะครับ ไม่ทราบว่าถังแตกหรือเปล่านะ ครับ แต่ถังรุ่นนี้เนี่ยเติมลมได้นะครับ เติมลมได้ บอก ก็ถ้าเดิมของระบบมาเนี่ยจะเป็นไนโตรเจนนะครับ แต่สำหรับท่านใดบ้านไหนที่ไม่มีไนโตรเจนก็ปั๊มสูบลมจักรยาน นะครับ ถ้าไม่อยากเสียเงินก็ตรวจสอบเองนะครับ ถ้าผมมาแล้วแค่ตรงนี้ก็คือเสียค่าตรวจสอบตามปกตินะครับ ไม่มีคำว่าเล็กน้อย เพราะทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมด นะครับ เดินทางขับรถมานะครับ ถ้าคิดว่าความรู้และความสามารถแค่นี้มันเล็กน้อย ก็ทำไมไม่ทำเอง นะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่อยู่ในวิดีโอของครั้งผมพูดแรงมันคือเรื่องจริง นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตรวจสอบในส่วนของปั๊มน้ำนะครับ ว่าเขาจะทำงานไหมหรือมีการรั่วไหม เปิดน้ำเข้าระบบครับ เปิดเบรกเกอร์ครับ โอเค ตอนนี้ นะครับปั๊มน้ำตัดนะครับซึ่งเหมือนตอนแรกมันก็คือตัดอยู่ นะครับตอนนี้เราจะเปิดน้ำเข้าระบบดูซิว่ามีการรั่วไหม ถ้ามีการรั่วปั๊มจะไม่หยุด นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาปิดไปนานแล้วเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน รอสักพักหนึ่งอาจจะมีการเติมน้ำเข้าระบบในส่วนนั้นหรืออาจจะรั่ว นะครับ นะครับ ไม่ตัด ตัดนะครับ แสดงว่าในระบบบ้านมีรั่วส่งผลทำให้ accumulator น้ำเข้าถังตลอดเวลา นะครับถังแรงดันเสีย1นะครับมีน้ำรั่วภายในบ้านอีกหนึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการหาครับตอนนี้เดี๋ยวเรารอเจ้าของบ้านตอนนี้เราอยู่กับแม่บ้านเปิดอันนี้ให้ผมหน่อยได้ไหม
เปิดไอ้นี่ใช่ไหมคะ
เปิดวาล์ว
แป้งเปิดปั๊มหน่อยลูก
เปิดวาล์วที่ปั๊ม ไม่ต้องทำอยู่ก่อนแป๊บนึง น้ำเติมมาก็ไม่มีสีแดงนะเดี๋ยวเราจะกดจากตรงนี้ก็ได้ เราดูสีน้ำ พอกัน ในเส้นท่อไม่มีน้ำแดงนะตรงนี้ ถ้าจะมีก็จากท่อภายในผนังคือน้ำร้อน
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
เป็นท่อในผนังอันนี้จะเป็นเรื่องของการเดินท่อน้ำร้อนซึ่งจะมีสนิมในท่อน้ำร้อนเพราะมีสองน้ำมีน้ำร้อนกับน้ำเย็นถูกไหมครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของน้ำร้อนด้วย ก็คือเป็นเรื่องของพวกสนิมที่อยู่ในอุปกรณ์ นะครับแต่น้ำจากตัวเส้นเมนที่มาตรงนี้ไม่มี นะครับ นี่น้ำที่ออกมาไม่มีสีแดง นะครับโอเค
อ๋อ
นะครับอาจจะแค่ท่อหลุดหรือแยกออกจากกันเพราะถ้าแตกหรือขาดแล้วน้ำพ่นกระจายเลยเนี่ยนะครับ บนนี้เนี่ยไม่มีแรงดันแน่ นะครับ เปิดปั๊มนะครับ แล้วเรามาดูแรงดัน ปั๊มแรงดันไม่ถึงครับ
อืม
ปั๊มตอนนี้ปั๊มแรงดันไม่ถึง นะครับปั๊มทำงานอยู่แค่ประมาณ20 ปอนด์ นะครับ มันก็จะเลยทำให้ปั๊มไม่ยอมตัดการทำงานนี่คืออันดับแรกถามว่ารั่วไหมเขาปิดแล้ว ตอนนี้นับ1 ถึง 5แล้วแล้วก็ปิดระบบ นะครับถ้าระบบรั่ว แรงดันจะถูกลดลง นะครับ นะ ถ้าถามว่ามีรั่วไหมอาจจะมีรั่วแต่รั่วเล็กน้อย ไม่ได้รั่วเยอะกับที่แรงดัน20 ปอนด์ นะครับ มีรั่วแต่ปั๊มทำงานไม่พอที่จะตัดตัวเอง นี่คือประเด็นแรก นะเพราะฉะนั้นงานตรงนี้จะมีการ ทำอยู่2อันเดี๋ยวต้องไปดูตัวปั๊ม ทำให้แรงดันมันได้ก่อน หรือถ้าไม่ยุ่ง นี่แรงดันลดลง คือปั๊มไม่สามารถสร้างแรงดันได้จนถึงตำแหน่งตัดโดยปกติตำแหน่งตัดจะอยู่ที่ประมาณ 35 ถึง 40 นี่ถ้าเป็นปั๊มตัวเล็กอย่างนี้นะประมาณ 35 ก็จะตัดการทำงานประมาณ 2.2 ถึง 2.8 นะครับประมาณ 40 นะครับหรือ 1.6 แต่ถ้าฟูจิก้านี่จะอยู่ประมาณ 1.6 ก็ควรจะต้องตัดแล้ว นะครับ 1.6 1.8 เงี้ย ไม่ตัด เรื่อยๆลดลงไม่มีรั่วไปเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวพี่เขาบอกว่าพี่เขาอ่านลง YouTube ด้วยนะ พ่อไปเปิดดู YouTube ได้ว่าปัญหาคืออะไรแม่ก็อธิบายไม่ถูกพี่เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวไปดู YouTube นะครับ ผมอัดแล้วที่ YouTube ไว้ให้ที่บ้านเลย อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะพี่เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเขาพี่พอดีพี่เขาบอกว่ามันจะเป็นน้ำก่อนที่มันออกจากแท้งอะค่ะมันเข้าบ้านทางเนี้ยไม่แน่ใจว่า ตรงใต้นี้มันรั่วอยู่อะค่ะ
แม่บ้านจ๋า ปิดวาล์วปั๊มน้ำให้พี่หน่อย
ไม่พี่เรา
อยู่ตรงนี้ครับแผลหนึ่ง
อ๋อ เหรอ พี่เขาเจอแล้วเขาบอกว่าอยู่ตรงเนี้ยใต้ เวนต้องกระเทาะไอ้นี่แน่เลย
ใต้ห้องแมว
no no ใต้ที่
ที่จอดรถครับก๊อกสนาม
ที่จอดรถตรงที่รดน้ำต้นไม้อะค่ะ เนี่ยพี่เขาฟังเสียงเขาบอกว่า
ที่จอดรถ
ตรงที่รดน้ำต้นไม้อะค่ะ
อ๋อ
ใต้พื้นไอ้ตัวไอ้นี่เราเลยอะ
เออ
สแตมป์คอนกรีตอะ
เออ ใต้ที่จอดรถก่อนจะเข้าก๊อกน้ำล้างรถ
อยู่ตรงนี้
อืม
อ่อนหนึ่งจุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูในส่วนอื่น
ไม่พี่เขามีถุง ไว้ตรงอื่นก่อนเดี๋ยว เออกวาดไม่ใช่แล้วลูกไม่ใช่เครื่องมือพ่อนะกวาดทำแบบนี้ไม่ได้นะลูก
อันนี้ไม่มี
ไปฉี่อะไรของเขานะ
เออก็เนี่ยก็กลัวอยู่
บอกแม่บ้านเปิดบอกแม่บ้านเปิดวาล์วแล้วปิดให้อีกที บอกแม่บ้านเปิดวาล์ว
เขาอยู่ไหน
อ่ะเดี๋ยว
ลอง
แล้วก็ไอ้ท่อที่ขึ้นไปจากเสานั้นขึ้นไปห้องน้ำเลยกับห้องน้ำแม่ให้เสร็จแต่ละคนที่รั่ว
อืม
เออ
มาดูห้องแป้งด้วย
เออห้องแม่ก็ต้องดูด้วย
ไม่พี่เขาดูอยู่เขาเดินพี่เขาเดิน
ดูไอ้ห้องไอ้ตรงใต้ก๊อกอะท่อใต้ก๊อก ก๊อกอาบน้ำอะ
ค่ะ เปิดแล้วปิดเปิดแล้วปิดไล่ไล่ดูเปิด
ไม่มี นี่ ก็เดี๋ยวหาพิกัดตำแหน่งที่แตกจริงๆก่อน
ได้ค่ะ
นะครับแล้วค่อยมาก็อาจจะให้สวนเขามาเจาะ ช่อง
คือ
อืม
อะไรก็ว่ากันไป
พี่เขามาชี้เป้าอย่างเดียว
พี่เขาเป็นแผนกชี้เป้า
ใช่
เออ
พี่เขาชี้เป้า
โอเคโอเคอ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจละ อ่าได้แล้วเดี๋ยวเราก็เรียก
มันที่เหลือมันเป็นงานรูทีนแล้วไงครับมันจะลึกเท่าไหร่ยังไง
โอเค
detail เป็นยังไงนี่ เอาคนเป็นโรคหัวใจมานั่งเจาะเอาไม่ไหว
ได้ค่ะได้โอเคพ่องั้นเท่านี้นะคะ
แม่ขอเลขบัญชีพี่เข้ามาเดี๋ยวพ่อโอนให้เขา
เดี๋ยวก่อนครับยังครับยังไม่ต้องรีบครับเดี๋ยว
ยังครับยังไม่ต้องรีบ
ง่ายๆครับเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยที่ผม เดี๋ยวให
โอเคโอเค้
เรียบร้อยก่อนครับ
พ่อโทรหาพี่เขาเองเหรอหรือว่าสวงโทร
ส่วนทางนิติครับนิ
พี่เขาโทรมา
อ๋อพี่เขาโทรอ๋อโอเคโอเค
ติโทรมา
ใช่ใช่
โอเคครับ
ให้เบอร์พ่อมา
โอเคค่ะงั้นเท่านี้นะ ค่ะ
ครับอยู่ด้านนี้นะครับ
ค่ะ
ดูที่ถ่ายวิดีโอไว้ได้นะครับ
ได้ค่ะ
ตรงนี้นะหน้าจอ
อืม
เดี๋ยวให้น้องแม่บ้านอยู่ไหนเอ่ย
อ่ะพี่แป้งค่ะ
ตรงนี้จะไม่มีนะครับ
ค่ะ
นี่นะนี่บนหน้าจอเนี่ย
อือฮึ
49จุดฉีดอยู่ตรงนี้เลย
โอ้
ไปปิดมิเตอร์ปิดปั๊มน้ำ
งี้ถ้าเราแก้ชั่วคราวกับเกี่ยวกับปั๊มน้ำอะไรก่อนไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเลยครับมันแตกครับ
อ๋อ
อ่ะนี่ครับนี่เขาปิดแล้วครับ ปิดแล้วแต่ยังอยู่
อืม
ตรงนี้ไม่มี
อืม อืม อืม
ตรงนี้ได้ยินเสียงน้ำฉีดออกมา ตรงนี้เป็นน้ำหยดออกมาเลย ตรงตำแหน่งนี้ครับ ตรงตำแหน่ง
อือฮึ ก็คือต้องทุบตรงนี้หมดเลย
แค่ตรงนี้ครับผมแค่นี้เองครับ
อืม
ก็คือเพราะมันนั่งอยู่บนโคนเสาตรงนี้น่าจะมีท่อวางอยู่บน footing อะไรสักอย่าง น่าจะหักกันอยู่บน footing
เดี๋ยวว่าน่าจะหักเพราะมันทรุด
โทษนะครับ
โอเค อืม อืมโอเค
หมดแล้วตรงนี้หมดนะครับ น้องไปเปิดปั๊มตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ ศูนย์นะ
อืมมาแรง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินนะ ปิดเลย ปิดเลย
อืม
โอเคไหมครับ เคลียร์ โอเคครับ
ค่ะโอเค เรียบร้อยคือ แป้งไปเอาไอ้นี่มาหน่อยดิ แค่ช่วงตรงนี้นะคะ
อยู่ตรงนี้เลยครับอยู่แต่จุดแตกอยู่ตรงนี้เลยครับ
ที่แตกเลยนะโอเคโอเคตรงจุดแตก
อยู่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ได้ค่ะโอเคค่ะ
ก็ ผมไม่มีสกัดแยกมา เวลาสกัดออกมาเนี่ยมันเรื่องมันเป็นปูนสแตมป์ด้วยไง
อือหือ
ใช่ไหมมันต้องตัดให้สวยๆอ่ะ
อือหือ ไม่เป็นไรค่ะช่างมันเดี๋ยวหนูคงจะได้รีโนเวทมันใหม่แล้ว
อือฮึ อือฮึ
เพราะนี่ก็พยายามตัดแยกออกมาเพราะมันซุดไม่เท่ากันไงคะเราก็เลยตัดให้มันแบบ
อือฮึ อ่าฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้ว ทำอะไรได้ไหมมันไม่มีท่อคือมันไม่มีวาล์วปิดไงในช่วงในแต่ละส่วนไง
อ๋อถ้ามันมีวาล์ว
แต่ถ้าไม่มีวาล์วปิดแยกส่วนออกมาเนี่ยมันก็คงจะทำงานได้ ง่ายขึ้นนะครับผม ทีนี้ขั้นตอน ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับกับงานสำรวจน้ำรั่ววันนี้นะครับก็ลูกค้า พบปัญหาการรั่วนะครับปั๊มทำงานจนแอคคุมพัง นะครับตัว pressure switch พังไปหลายครั้งแล้วนะครับ 2-3 อันแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า แค่แผลรั่วเล็กๆนะครับทำให้เราเกิดความรำคาญ นะครับ แล้วก็ ทำให้อุปกรณ์เสียหาย คือเราปล่อยนะครับเราปล่อยกันไปเรื่อยๆจนว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นแค่อุปกรณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอสุดท้ายแล้วมันก็จะเกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์พังปั๊มน้ำพังต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของน้ำรั่วนะครับเราก็อย่ามองข้ามครับ เพราะว่ามันไม่ได้สร้างแค่ว่า ค่าน้ำสูงขึ้นอุปกรณ์มันจะเสื่อมด้วยครับแล้วก็เสียหายไปด้วยเพราะนั้นครับด้วยความปรารถนาดีครับจากแก้ท่อตันช่างเอครับอย่าลืมครับ 0863453568 แก้ท่อตันช่างเอ งานสำรวจน้ำรั่ว โอกูด